สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยมังงะวันพีชในตอนที่ 1034 โดยมังงะวันพีชในตอนนี้มีชื่อตอนว่าซันจิปะทะควีน โดยเริ่มเนื้อหาในตอนนี้มาก็จะได้ตัดภาพมาที่ซันจิกับควีนที่กำลังต่อสู้กัน ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ก็จะมีเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเกอิชาคนหนึ่งที่มีประเด็นนะว่าซันจิทำร้ายผู้หญิงคนนั้นจนได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ซึ่งในระหว่างที่ซันจิและควีนนั้นกำลังต่อสู้กัน เนื้อเรื่องก็จะได้มีการเล่านะว่าเกอิชาคนนั้นมีชื่อว่าโอโซมและโอโซเมะ และการที่เธอนั้นเดินเข้ามาในสนามรบจนได้มาเจอเข้ากับซันจินั่นก็เพราะว่าเธอนั้นกำลังตามหาสัตว์เลี้ยงที่เป็นหนูที่มีชื่อว่าชูจิ ซึ่งในระหว่างที่เธอนั้นกำลังตามหาอยู่นั้น ก็ดันเกิดเหตุการณ์ที่ซันจินั้นวิ่งหนีควีนจนมันทำให้เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ได้มีการสงสัยกันนะฮะ ส่วนทางด้านโมโมโนสุเกะที่กำลังสร้างเมฆเพลิงขนาดเล็ก โดยการที่โมโมโนสุเกะนั้นสร้างเมฆเพลิงขนาดเล็กจำนวนมาก มันก็เลยทำให้เขานั้นเริ่มเข้าใจนะว่าเทคนิคการสร้างเมฆเพลิงของไคโดนั้นเป็นยังไง และหลังจากนั้นก็ได้ตัดภาพกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างควีนและก็ซันจิ โดยควีนในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเขา มีความสามารถที่เหมือนกับเหล่าพี่น้องเจอมานะฮะ โดยพี่น้องเจอมาแต่ละคนนั้นก็จะมีความสามารถของพิษ ความสามารถของความแข็งแกร่งแล้วใช้มือเป็นอาวุธ ความสามารถของสายฟ้าและความสามารถของความเร็ว โดยควีนในตอนนี้มีพลังที่สามารถใช้ความสามารถของเหล่าพี่น้องเจอมาได้ทั้งหมด และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนั่นคือควีนเขานั้นมีความสามารถในการล่องหนเหมือนกับซันจิ และก็แน่นอนนะว่าหลังจากนั้นควีนเขานั้นก็ได้ใช้ความสามารถนี้ในการล่องหนต่อสู้กับซันจินะฮะ แต่ว่าซันจินั้นก็ได้ตอบโต้กลับด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และในขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้น ในเรื่องนั้นก็ได้มีการพูดถึงเกชาก่อนหน้านี้นะฮะ ว่าหลังจากเหตุการณ์การตายของโคมุราสกิ ควีนนั้นก็ได้เสียใจเป็นอย่างมากและหลังจากนั้น โอซมหรือโอซเมะก็เลยกลายเป็นเกชาคนต่อไปที่ควีนนั้นโปรดปราน ควีนก็เลยพยายามจ้างเธอมาหลายครั้งนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเธอคนนี้เนี่ยจะไม่เคยตอบรับควีนแล้วก็มาหาสักครั้งเดียว ในตอนนี้ก็เลยได้มีการเปิดเผยนะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันคือควีนที่ใช้ความสามารถในการล่องหนโจมตีเกชาต่อหน้าซันจิ แล้วก็ใส่ร้ายว่าซันจินั้นเป็นคนทำร้ายเธอนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้านซันจิในตอนนั้นก็เชื่อนะว่า ความแข็งแกร่ง บวกความเร็วสูง บวกความสามารถของกระดูกภายนอก แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยฮาคิเกาะ เมื่อซันจินั้นใช้พลังพวกนี้ร่วมกัน จะต้องใช้ความสามารถในการโจมตีด้วยไฟได้ทรงพลังมากได้แน่ และหลังจากนั้นซันจิเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถพวกนั้นรวมกันนะฮะ จนมันเกิดท่าโจมตีใหม่ที่มีชื่อว่า Demonic Wind และใช้ความสามารถนั้นในการโจมตีควีน โดยการโจมตีของซันจิในตอนนั้นก็โจมตีเป็นชุดนะฮะ และปิดท้ายด้วยการโจมตีที่มีชื่อว่า Big Bird แต่ใส่ควีนอย่างรุนแรงและเนื้อหาสปอยนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเนื้อหาช่วงนี้นั้นก็พีคไปอย่างมากนะฮะ เพราะว่าในตอนที่แล้วนั้นก็จะเป็นเรื่องราวโซโล และแถมในตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวซันจิ ผมก็เลยอดคิดไม่ได้นะว่าในตอนหน้าเนี่ย มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของลูฟี่ที่ได้มีการเปิดเผยมาหรือไม่ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ผมต้องบอกข่าวร้ายนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพลังของซันจิ หรือว่ามันจะตัดบทไปที่เนื้อหาคนอื่นกันแน่ ยังไงเรื่องราวพวกนี้ก็คงต้องรอรับชมกันนะฮะ และทีนี้เราก็จะมาดูกันนะว่าเนื้อหาสปอยที่ได้มีการหลุดมาเนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจในสปอยในตอนนี้นั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเรียบเรียงตามเนื้อหาสปอยเลยนะฮะ ว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องราวที่โคโมราสกิเสียชีวิตไปก็เลยทำให้ควีนที่หลงรักเธอมากเนี่ยเสียใจแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายกับเรื่องนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานควีนก็ได้เจอเข้ากับเกอิชาคนใหม่ที่มีชื่อว่าโอโซมหรือโอโซเมะและควีนเนี่ยก็ถูกใจเธอมากก็เลยพยายามเรียกมานะฮะแต่ว่าดูเหมือนเธอคนนี้เนี่ยจะไม่ได้ชอบควีนก็เลยทำให้ไม่ว่าควีนนั้นจะเรียกมากี่ครั้งเธอนั้นก็ไม่เคยเข้ามาหาควีนสักครั้งเลยนั่นเองนะฮะ และหลังจากนั้นเมื่อเกิดการต่อสู้ขึ้นเกอิชาคนนี้ที่อยู่ที่เกาะนิชิมะเธอนั้นก็ได้เข้ามาในสนามรบเพื่อตามหาหนูที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอที่มีชื่อว่าชูจิและเธอนั้นก็ได้เข้ามาเจอกับซันจิโดยบังเอิญจนทำให้ควีนที่ตามมานั้นใช้ความสามารถในการล่องหนนะฮะโจมตีใส่จนทำให้เธอนั้นบาดเจ็บและด้วยความที่ควีนนั้นล่องหนอยู่ก็เลยทำให้เธอเนี่ยตกใจกลัวแล้วก็คิดว่าซันจินั้นเป็นคนทำส่วนซันจิในตอนนั้นที่เห็นผู้หญิงบาดเจ็บเนี่ยบวกกับเหตุการณ์ที่พลังของเขานั้นตื่นขึ้นมาก็เลยทำให้ซันจินั้นยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่นะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนทำร้ายผู้หญิงคนนั้นก็เลยติดต่อหาโซโลนะว่าถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนไปเนี่ยหลังจบสงครามในครั้งนี้ก็ให้โซโลนั้นฆ่าเขาซะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเรื่องราวที่แท้จริงทั้งหมดนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หมายความว่าซันจิที่ไม่เคยทำร้ายผู้หญิงเนี่ยเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นคนเดิมแล้วก็ไม่เคยทำร้ายผู้หญิงเหมือนเดิมนั่นเอง แต่ว่าที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นนั่นคือควีนถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเคยทำงานร่วมกับจัดมาก่อนเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะมีความสามารถเหมือนกับพี่น้องวินสโมกที่ใช้ชุดเลสูนในการต่อสู้ทั้งหมด มันก็เลยทำให้ยิ่งน่าสนใจนะว่าควีนเนี่ยความสามารถที่แท้จริงของเขานั้นจะมีมากขนาดไหนกันแน่ และก็เหมือนกับว่าในตอนนี้ซันจิจะมีความสามารถในการใช้ความเร็วสูงนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าความเร็วนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสามารถของท่าโซหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ซันจิเนี่ยก็ใช้เดินชมจันทร์จนทำให้เขานั้นสามารถลอยอยู่บนฟ้าได้มาแล้ว แล้วก็เรื่องราวสุดท้ายที่น่าลุ้นนั่นคือความสามารถของซันจิที่ใช้ความแข็งแกร่งบวกกับความเร็วบวกกับกระดูกภายนอกและความสามารถของฮาคิเกาะว่าความสามารถใหม่ของซันจิที่เขานั้นใช้ในการโจมตีควีนเนี่ยมันจะเป็นความสามารถรูปแบบไหนและมันจะเป็นพลังที่รุนแรงขนาดไหนซึ่งความสามารถพวกนี้เนี่ยเราก็คงต้องมารอลุ้นกันไปด้วยกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ